สวัสดีชาวกล้วยทุกคนนะจ๊ะวันนี้อยู่กับช่องกล้วยกล้วยไงกันเหมือนเดิม ฉันรู้สึกว่า energy ฉันมันแบบมันหายไปครึ่งหนึ่งอ่อมน้อยๆเนาะฝนตกด้วยเมื่อคืนก็นอนดึกด้วย แต่ว่าเราไม่ได้จะพาทุกคนไปไหนในวันนี้ ดังนั้น energy เยอะมากๆเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ คลิปนี้จะ dupe ตัวเอง dupe ตัวเองคืออะไร คือจะบอกว่าเราเคยแต่งลุคนี้ ซึ่งเป็น display ของเราในช่อง YouTube ที่ทุกคนเห็นกันในทุกวันนี้ รวมถึงในช่อง TikTok ของเราด้วย ใน TikTok อ่ะมันจะมีคลิปที่เรารีวิวแต่งหน้าลุคนี้ทำไว้ตั้งแต่เปิดช่องแล้วอ่ะก็เลยอยากจะมาแต่งอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าลงในช่อง YouTube จะบอกว่าของตรงนี้มันเยอะมาก ซึ่งมันก็มีอะไรที่ปรับเปลี่ยนกันไปตามกาลเวลาเนาะตามสภาพหน้าตามเทรนด์ตามอะไรต่างๆ ใครอยากเห็นเวอร์ชั่นที่อยู่ใน TikTok เข้าไปดูได้เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ แต่ว่านี่ใน YouTube ฉันจะแต่งแบบละเอียดยิบมากยิ่งขึ้นเนาะ เริ่มกันเลย เราไปใส่คอนแทคเลนส์มาแล้วนะทุกคน แล้วก็มีการแบบว่าเช็ดหน้าโทนเนอร์อะไรใดๆเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ อันนี้เป็นคิ้วเพรสคือหาได้ง่ายๆเนาะ ฉันพยายามใช้เมคอัพที่แบบเธอหากันได้ง่ายๆ ฉันไม่ได้ create ขึ้นมาเองนะทุกคน มันมาจาก Pinterest ฉันจะให้ดูอันนี้ของแม่นางท่านนี้ นี่ คือมันจะมีความแบบทะเลทะเลบ่มแดดอะไรอย่างเงี้ย คือทำไมชอบแต่งหน้าแบบทะเลบ่มแดดมีกระอะไรแบบเนี้ย คือชอบไม่รู้เป็นอะไรชอบมาก ฉันรู้สึกว่ามัน lively มันดูมันมีเสน่ห์อ่ะ อะแต่ว่าคือคิ้วเขามันอุ่ยมาก แล้วฉันเพิ่งไปกันคิ้วมาคิ้วก็คือแบบ เล็กเล็กเลย นี้ก็เลยนะจ๊ะ MAC Light Full C อันนี้คือเจ้าประจำอีกแล้วเนาะ คือน้องก็คือช่วยทำให้หน้าแบบชุ่มชื้นแต่อย่าลงเยอะมากเกินไปนะแก เพราะว่าในอากาศบ้านเราอ่ะ คือเนี่ยพอแต่งในห้องแอร์หน้ามันแห้งใช่ปะแต่เวลาไปใช้ชีวิตจริงอ่ะ ถ้าทาเยอะเกินไปอ่ะ เยิ้มนะ ฉันบอกเลยเยิ้ม ของเยอะมาก ตรงหน้าฉันนะเยอะมากบอกเลย ไม่ได้แต่งหน้ามันนาน จนจำไม่ได้แล้วว่าแต่งยังไง Bobbi Brown นี่จ้ะวิตามินเอเลเชอร์ก็ไม่ต้องลงเยอะเหมือนเดิม เพราะว่าเราลงกันหลายตัวมากวันนี้เนาะ ฉันบอกเธอว่าแบบฉันดู energy น้อยๆใช่ปะคือเมื่อคืนฉันไปแบบไปปาร์ตี้กับเพื่อนมาแล้วแบบ คือไม่ได้กินเหล้าเลยนะเว้ย ไม่ได้กินเลย แต่ตื่นมาแล้วแบบเหมือนคนแฮงอะหรือว่าเรามันเอจขึ้นวะแก มันแบบมันนอนดึกด้วย ตื่นสายด้วย เอาเถอะจะมาลงกันแดดถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่ได้พาทุกคนออกไปไหนก็ตาม แต่ว่าเผื่อว่าทุกคนจะแต่งลุคนี้ไปข้างนอกกันเนาะ Banana Boat นะจ๊ะ ทาง่ายทุกคนตัวนี้มันไม่ได้เหมือน Banana Boat ที่ไว้แบบเล่นกีฬาหรือว่าออกแบบออกแดดออกทะเลแบบนั้นแล้วเนาะ ตัวนี้เขาก็ทำออกมาให้มัน เหมาะกับ daily use เนาะใช้ง่ายก็จะบอกว่า contact lens ที่ใส่อยู่ตอนนี้เห็นกันไหมอ่ะ คือมันเป็นคนละตัวกันกับที่ทำใน TikTok นะทุกคน เพราะว่าใน TikTok มันจะมีความธรรมชาติมากกว่า แต่ว่าอันนี้มันจะมีความแบบดราม่าขึ้นมาหน่อย จะมีความเขียว ความแบบเหลืองๆ ให้มันมีความแบบฝรั่งมากยิ่งขึ้นเนาะมาลง professional กันนะ ตัวนี้คือใช้อยู่ใช้ต่อไปของแท้นะไม่ต้องเยอะมาก ลงเพื่อให้รูขุมขนมันแบบมันตื้นขึ้น ลิปมันกันสักนิดนึงเนาะทุกคนเนาะในคลิป TikTok เธอจะเห็นเลยว่าปากฉันมันแหกมาก เพราะว่าตอนนั้นน่ะทำ swatch ลิปที่มันเป็นลิปแบบลิปติดอะมันต้องเช็ดบ่อยแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็เช็ดบ่อยแล้วก็เปลี่ยนก็เลยทำให้ปากมันแหกมาก แต่ว่าใน YouTube ฉันจะไม่เป็นแบบนั้นเลยฉันจะทาลิปมันนี่เลยทาลงไปเลยอย่างนี้ ต่อไปเราจะมาเริ่มงานรองพื้นกันเนาะ คือลังเลมากทุกคนว่ายูที่ซื้อมาแล้วกำลังจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันในคลิปแยกเนาะ หรือว่าจะใช้เป็น Hourglass น้องใหม่คนนี้ที่ดูฮารุฮารารักชู ทันว่าฉันจะใช้น้องอยู่ก่อนจะไปรองพื้นเนาะก็คือขออนุญาตในการกลบสิวกลบความใต้ตาดำกบรอยแดงกบข้างจมูกอะไรกันเล็กๆน้อยๆบอกตรงว่ายังใช้ไม่เก่งมาก ยังไม่มีความเซียนมากพอพยายามใช้อยู่นะ ไม่ค่อยอยากจะทาอะไรพวกนี้บริเวณสิวเยอะมาก เพราะว่าในระหว่างวันอ่ะ ฉันก็กลัวว่ามันจะเยิ้มกลัวว่ามันจะเป็นคราบเพราะยิ่งเราทาเยอะอ่ะมันก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสในการหยาเนาะเพิ่มโอกาสในการเละแต่ว่าวันนี้คืออยากลองจริงๆ อยากลองมากๆ คือฉันยังไม่เคยใช้ corrector ตัวนี้ทาแล้วออกไปใช้ชีวิตจริงสักที ส่วนใหญ่จะลองฝึกมืออยู่ที่บ้าน ด้วยความที่บางทีเราก็อยู่ๆต้องไปงานนั้นงานนี้แล้วเรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ค่าช่างแต่งหน้า มันไม่ได้แพงไปมากกว่าแต่ก่อนหรอก มันก็สตาร์ท1,500 800 1,500 2,000 3,000 4,000 ก็คือ up ไปเรื่อยๆ ตามฝีมือช่างตามความดังของช่างตามความเก่งของเขาอะเนาะถ้าเราแต่งหน้าเป็นอะเราประหยัดเงินไปได้เยอะอยู่นะทุกคนเข้าใจปะแล้วเดี๋ยวนี้makeup การแต่งหน้าอะไรมันไม่ได้ไกลเกินตัว บางทีเราแค่ออกไปแบบไปเจอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่งหน้าที่มันง่ายๆ ไม่วุ่นวาย ไม่ได้ต้องการความเนียบเป๊ะปังอะไรมาก แต่ก็พอที่จะแต่งได้ มันก็ทำให้ลุคของเรามันดูดีขึ้นเนาะ แล้วก็ adapt apply แต่งออกไปงานเอง จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะแยะเนาะ แล้ว makeup เดี๋ยวนี้ราคาไม่แรงเข้าถึงได้drugstore แบบเยอะแยะคุณภาพปังๆ เยอะมาก แต่บางทีเราก็ติดความ luxu อะเนาะอย่าง Hourglass ที่ซื้อมาก็คือ พูดตรงๆว่ามันดู luxu ซะจนแบบอยากจะลองผิวมันจะมีความ luxu มันจะมีความดูแบบ high มาก ก็เลยอยากรู้ว่าเออมันดีมากแค่ไหน แล้วคือจำได้เลยว่าตัวนี้คืออยากได้มานานมาก ไปดูกี่รอบกี่รอบสีที่ต้องการก็ไม่มี วันแรกที่ไปลองที่Sephora เยเขาบอกว่าผิวฉันเบอร์นี้นี้นี้นะ แล้วฉันก็รอว่าเมื่อไหร่มันจะเข้าเมื่อไหร่มันจะเข้าเมื่อไหร่มันจะเข้า สุดท้ายแล้วก็คือไปทีไรมันก็หมดตลอด พอเมื่อต้นปีเข้าไปดู แล้วก็ให้เขาเลือกสีที่เข้ากับหน้าเราอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าผิวฉันเข้มขึ้น ด้วยความที่ฉันขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยอะเนาะผิวมันก็เลยเข้มขึ้นประมาณนึงแล้ว เธอเข้าใจป่ะฉันรอจนผิวฉันเปลี่ยนไปแล้วอะแล้วก็ได้รองพื้นคนนี้มา ตลกมากเลยเหมือนคนขี้มูกยืดเลยอะทุกคน แต่ว่าโอเคสีเขียวประมาณนี้ เราจะใช้สีพีชซึ่งเอาดีๆ แล้วเราควรจะใช้พีชไหนวะ พีชกลางนี้หรือว่าพีชนี้ใช้พีชเข้มเพราะฉันเป็นคนผิวเข้มไม่ได้เป็นคนผิวขาว แล้วก็แดซซีกตัวนี้มันเป็น feel แบบเกาหลีเนาะมันน่าจะเหมาะกับฉันมากที่สุดใต้ตาเรามันดูสว่างขึ้นหรือเปล่านะ แต่ว่าส่วนตัวนะยังไม่เคยเอาพวก corrector มาทำใต้ตา อย่าลืมนะทุกคนว่ายิ่งเธอทาเยอะอะมันก็จะยิ่งทำให้ makeup ของเธอมีโอกาสที่จะเยิ้มตกล่อง ฉันเองฉันก็ยังฝึกมืออยู่นะแต่ว่าเธอจะเห็นเลยว่ามันก็สว่างขึ้นจริงๆ ม่วงมันกลบเหลืองใครที่ผิวไม่สม่ำเสมออ่ะก็ใช้สีม่วงนี่แหละในการที่จะปรับให้ผิวตรงนั้นอ่ะมัน balance กับตรงอื่น แต่ว่าฉันไม่ค่อยอยากใช้สีม่วงเท่าไหร่นะ ฉันก็กลัวว่าหน้าฉันมันจะดูแบบขาวจนเกินไป ฉันจะใช้สีม่วงบริเวณขอบปากใช้มือตบๆนิดนึงเธอไม่มีอะไรหรอก ฉันรู้สึกว่าน้องเขาน่าจะคล้ายๆกับตัว cushion ของเขา แต่ว่ามันด้วยความเป็นรองพื้นอ่ะ มันน่าจะมีความติดทนยาวกว่า แล้วก็ buildable แล้วก็มีความบางเรียบติดผิวมากยิ่งขึ้น แค่ครึ่งปั๊มก่อนก็ได้นะทุกคน เพื่อให้มันมีความแบบ ไม่แห้งเนาะ หน้าเรามันจะได้ดูม้อยๆหน่อย บางทีหน้าแห้งเกินไปทารองพื้นไปแห้งอีก พังค่ะ พัง วอหมุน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 นะจ๊ะหมุน แล้วก็ค่อยๆวางน้องเข้าไปตรงนี้ก็ ไม่ได้มี spot อะไรเป็นพิเศษนะทุกคนแค่แบบพยายามวางไว้บริเวณที่มันไม่ได้โดนสีเขียว จะได้ไม่เลือนตอนเราปาดไปแบบนี้เนาะใช้วิธีการ tap เอานะทุกคนมันจะได้ติดไปกับผิว ถ้าปาดไปฉันก็กลัวว่าเดี๋ยวน้องสีเขียวมันจะหายไป ค่อยๆทำไปเรื่อยๆแบบนี้ ฉันหันผิดข้างเธอไม่เห็นกันเลยเนาะเมื่อกี้ คือ รองพื้นตัวเนี้ยฉันบอกเลยนะว่า ใครผิวแบบดีแบบดีมากๆอะ่ะแทบไม่ต้องทาเลยเลยใช้ตัวเนี้ยอยู่แล้ว จริงเหมือนเดิมนะ คือพอทาลงไปเสร็จแล้วอะ่ะ ฉันก็ใช้ตัวที่เหลือที่มันแทบจะไม่มีอะไรติดค่อยๆปาดมาบริเวณจมูก เพราะว่าจมูกฉันเป็นคนที่แบบมันแห้งง่ายตรงข้างข้างจมูกอะ่ะแล้วก็ไม่อยากให้มันดูหนาด้วย ก็ทำครึ่งหน้าให้ดูกันก่อนแล้วกันเนาะ ข้างจมูกคือบริเวณที่ฉัน concern มากที่สุด แล้วแก้ยากมากที่สุดเวลามีปัญหาออกไปข้างนอก บางครั้งพลาดมันทำอะไรไม่ได้อะแก ก็จะพยายามอย่างมากที่สุดในการที่จะแบบซ่อมหน้าตัวเอง อันนี้คือทาเสร็จไปแล้วข้างหนึ่งแบบแค่ครึ่งปั๊มนะ ลงอีกข้างหนึ่งให้มันเท่ากันก่อนแล้วเดี๋ยวมาดู final ทั้งหน้านะว่าเราต้องปรับอะไรกันบ้าง นี่ก็คือใช้น้องคนนี้ทั้งหมดประมาณ 1 ปั๊มเลยเนาะ ข้างนี้ครึ่งปั๊ม ข้างนี้ครึ่งปั๊ม รวมกันเป็นทั้งหมดประมาณ 1 ปั๊ม 1 ปั๊มแบบนิดๆเท่านั้นแหละ แล้วก็ ผิวสวยมากทุกคนผิวสวยมากจริงๆ ตัวนี้ก็คือ Rare Beauty นี่จ้ะ จะบอกว่าดีมากคือทาแค่นิดเดียวนะ แล้วออกไปจากบ้านไม่เยิ้มไม่ตกล่อง ใครเป็นเหมือนกันบ้างพิมพ์มาบอก หรือว่าใครตกล่องเขียนมาบอกกันได้นะ อันนี้เป็น 310W นะทุกคน Rare Beauty ก็เขาเป็นนักร้องที่ขายเมคอัพด้วย แต่แม่รีวีนั้น เป็นแม่ค้าอย่างเดียวเต็มตัวแล้วทุกคน นิดเดียวไม่ต้องเยอะทุกคน ตรงนี้ ตรงนี้ หางตาขึ้นนิดนึง แล้วก็ใช้นิ้วมืออย่างนี้เลยในการปาดน้องเนาะ มีขี้ตาก็แคะออกนะจ๊ะทุกคนจ๋า อันนี้คือ Happy Soul Bronzer Stick ของ Rare Beauty นะทุกคน เราก็จะขีดลงไปแบบไม่คิดชีวิต เธอเห็นไฟกระทบตรงนี้ปะ ฉันจะมาขีดตรงนี้เลยเนาะ เวิร์บ นี่ไม่เท่ากัน เวิร์บ แล้วก็ใต้คางตรงนี้ กรามตรงนี้ ขึ้นไปอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย น้องคนนี้เคยใช้มาแล้วครั้งเดียว ครั้งเดียว ครั้งเดียวแล้วเซียนเลย ไม่ใช่จะบอกว่ามันเกลี่ยง่ายมากทุกคนน้องคนนี้ แล้วก็หน้าผากของเราด้วย ประมาณนี้ก่อน แล้วก็เกลี่ยเพิ่มความ smooth ด้วยการฉีดน้ำแร่คนนี้ลงไปที่น้อง แค่นี้ เกลี่ย เกลี่ยเลย เกลี่ยออก เกลี่ยออกอย่างนี้นะ คางเราก็จะดูแบบเป็นเงามากยิ่งขึ้นเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็น bronzer มันไม่ใช่ contour แบบสีเทาอะไรแบบนั้น ด้วยความที่ลุคนี้มันค่อนข้างที่จะบ่มแดด ใช้คำว่าบ่มแดดอีกแล้ว ทุกคลิปที่แต่งหน้าจะใช้คำว่าบ่มแดด ให้มันมีความน้ำตาลของหน้าอะไรอย่างเงี้ยเธอ ก็จะมีความแดงซึ่งปกติมากๆเวลาที่เราอยากให้หน้าเรามันดูบรอนซ์ เข้าใจปะบรอนซ์ มันจะมีความแบบ tan อย่างเงี้ย นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ตรงนี้ เราก็จะ ค่อยๆ ค่อยๆบรอนซ์ขึ้นมาประมาณหนึ่งอ่ะ แล้วก็หน้าผากทุกคนทำไปเลย บอกแล้วว่ามันเกลี่ยง่ายมากขนาดเนี้ยฝั่งเนี้ยทิ้งไว้สักพักนึงอะยังเกลี่ยง่ายเลย คือมันก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ฟองน้ำที่มันโดนน้ำมาประมาณนึง ก็อาจจะช่วยทำให้มันเกลี่ยง่ายมากยิ่งขึ้น อย่างนี้ก่อน อ่ะ ไม่เท่ากัน นี่พยายามเกลี่ยให้มันอยู่ในบริเวณที่เราทาเอาไว้อะดีที่สุด อย่าให้มันเกินออกมา คือไม่ใช่ว่าเกินออกมาแล้วมันแก้ไม่ได้นะ เราก็แค่เอาพวกคอนซีลเลอร์สีสว่างกลบลงไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไงทุกคน พยายามทำเกลี่ยให้มันอยู่ในบริเวณที่เราขีดเอาไว้อะง่ายสุดละ เนี่ย คือแค่นี้ แค่นี้เลย ฝั่งนี้มันจะยากนิดนึง เพราะฉันแบบสายตาไม่เท่ากันเว้ย ใครเป็นสายตาขี้เกียจบ้างอะ ถ้าปิดตาข้างนี้คือฉันแบบว่าจะมองได้ไม่เหมือนข้างขวา คือมันจะแบบดูไกลๆกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความยากนิดนึงนะ ขออภัยถ้าทุกคนมองไม่เห็น ฉันก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ตั้งขึ้นมาแล้วเห็นปะตั้งขึ้นมาเลย แต่ว่ามองในกล้องฝั่งนี้ยังดูแข็งๆเนาะทำไปทุกคนคือต้องมีเวลาแบบครึ่งวันครึ่งวันเลยสำหรับชั้นที่แต่งหน้าตัวเองแล้วต้องประณีตอะไรอย่างเงี้ยคือไม่งั้นมันไม่ได้อะไม่งั้นมันเละอะทุกคนฉันทาข้างจมูกไปใช่ปะฉันก็จะไหลลงมาที่ปลายจมูกเลย เนี่ยจิกจิกจิกเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างนี้เลย คือขอโทษทุกคนมากจริงๆนะฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหมดอายุแล้วหรือยังเพราะว่าซื้อมาแบบเกิน1ปีแล้วพูดตรงๆอันนี้คือของมองแรงยี่ห้อมองแรง My Smoothie Blush Cream เบอร์01นี่ ตัวนี้ ชอบมากเป็นสีชมพูที่ฉันรู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าฉันมากๆไปซื้อชมพูตัวอื่นที่เป็นครีมบลัชเหมือนกันก็ไม่เหมือนตัวนี้ ดูที่แสงตกกระทบบริเวณนี้ บริเวณนี้เนาะ แล้วก็จะ ตรงนี้ นี่ ข้างหน้านิดนึง แล้วก็ไหลไปตามแสงตกกระทบตรงนี้แล้วก็จังหวะที่เราทา blush on ไปเมื่อกี้ตรงกลางมันจะมีความเข้มเราจะเปลี่ยนนิ้วเป็นนิ้วที่สะอาดขึ้นมาในการเกลี่ยน้องออกมาให้มันมีความเบลอบริเวณขอบเนาะ อย่างนี้ ก็จะมีความตุ่นๆประมาณหนึ่งอ่ะเราทาอีกข้างหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้น้องสีชันคนนี้ในการ ทำให้หน้าเราดูแมทขึ้นมานิดนึงเนาะเพื่อเซตให้ ผลิตภัณฑ์ของเรามันอยู่บนใบหน้าเกาะอยู่บนใบหน้าประมาณนึงก่อนจะไปงาน Eye Shadow เราจะไปงานคิ้วกันก่อนคิ้วเขาอุยมากทุกคนดูดิ เห็นปะ อุยมากดังนั้น ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องคิ้วเลยเราขีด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 ไปเลยแล้วกันเนาะหัวคิ้วฉันมันไม่เท่ากันแกฉันก็แบบทำเท่าที่ทำได้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมันงัดกันทีหลังเนาะเขียนตามรอยคิ้วตัวเองเริ่มจ้ะ เขาจะแบบ คิ้วเขาจะแบบ มันจะแบบว่าใหญ่ปังมากคือเขียนไปตามคิ้วเดิมมันไม่ได้มีอะไรเลยเว้ยทุกคนให้ดูเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆอุยอุย คิ้วเด็กคิ้วเนี้ยพอเขียนแล้วคือแบบหน้ามันจะดูเด็กขึ้นเว้ย แต่ก่อนฉันจะเป็นคนชอบเขียนคิ้วทรงไนกี้มากๆซึ่งเดี๋ยวนี้ทุกวันเนี้ยบางลุคก็ยังใช้คิ้วทรงไนกี้อยู่นะถึงแม้ว่าเขาจะฮิตนิยมแบบคิ้วแบบคิ้วตั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังรู้สึกว่าคิ้วนั้นคือเป็นคิ้ว safe zone ของตัวฉันเอง เรายังติดความคิ้วเชิดคิ้วหางแหลมๆแบบนั้นอยู่ก็ชอบอะเนาะทุกคนจ๋า ง่ายมากทุกคนคิ้วนี่คือเสร็จแล้วด้วย Brow It Pencil ตัวเดียว จบเลย Get Set Go Brow Cara Cathy Doll Cathy Doll นะจ๊ะ Cathy Doll แบบ เรียงตัวแล้วก็ตั้งขึ้นเลย แล้วมันก็จะอยู่แบบเนี้ยทั้งวันจริงๆแก ฉันลองมาแล้ว เสร็จแล้วคิ้วก็จะมีความอุยประมาณหนึ่งไม่อุยแบบกระตกกระตากมาก พอให้เรียงเส้น งานถัดไปคืองานตาแล้วจ้ะทุกคนจ๋า อีกอึดใจเดียวมันก็จะเสร็จทั้งหน้าแล้ว ตาวันนี้ใช้เป็นนี่เลยจ้ะ ODBO Palette ตัวนี้ซื้อมายังไม่เคยได้ใช้เลยนะ เราจะใช้สีนี้ นี่อันนี้ จุ่มเสร็จดูสีเขาดิเห็นปะเคาะ เห็นปะเขาจะมี fall out ออกมา แล้วก็จะทาไปเลยที่เปลือกตาข้างบน ใต้ตาด้วยนะทุกคนจะเปลี่ยนแปรงเป็นแปรงเล็กกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าฉันไม่เปลี่ยนแล้วขี้เกียจค่ะ เนาะ เราก็ปาดไปเลยยังไง แปรงที่เล็กลงมา เป็นหัวฟุ้งๆเหมือนกันแต่ว่าเล็กลงมานะทุกคน ใช้กับสีเดิมนี่แหละ มันก็จะได้บริเวณที่มันเล็กลงมากกว่าแปรงใหญ่เมื่อกี้เนาะ เพราะว่าแปรงใหญ่เมื่อกี้มันก็จะทำให้ใต้ตาเรามันดูฟุ้งขึ้น แต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับเป็นการเจาะเข้าไปในบริเวณที่มันเล็กลง ต่อไปเราจะใช้สี glitter ในการฟาดตั้งแต่หัวตาจนถึงแบบเนี่ยตรงบริเวณเปลือกตาตรงเกือบหางตาเกือบจะสุดแล้วแต่ยังไม่สุดนะ โดยเป็น glitter สีนี้เลย นี่ มุมนี้เลย แรงเกินทุกคนมันออกมาเป็นก้อนเลย แล้วก็จะกดไปที่บริเวณตากลางของเราอย่างนี้เลย นี่ อย่างนี้เลยเห็นนะ ให้มันมีความแบบ นี่ glitter ไง glitter สะใจมากทุกคน ทาอีกข้างหนึ่ง คืออันเนี้ยไม่ต้องเคาะไม่ต้องอะไรเลยนะ tap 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 ที่ตัวเนื้อของเขาแล้วก็ tap มาที่ตาของเราเลยละเลือสุดๆค่ะ Sephora นะ น้องคนนี้คือมาจาก Sephora นี่ ตัวนี้ สุดๆ ใช้แปรงเดิมนี่แหละ เธอดู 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 เห็นไหม จริงๆ คือในกล้องแบบดูอาจจะไม่ค่อยออก แต่ว่าตัวจริงนั้นๆสุดยอดมากจริงๆทุกคน เสร็จแล้วเราจะใช้น้องคนนี้คือ Brow It อีกแล้วนะทุกคน อันนี้คือ Smooth and Slim Inner Liner เพื่อให้ใต้ตาเรามันดูแบบ เพื่อให้มันมีความแบบชัดเข้มขึ้นมาเนาะเลยว่ามันจะมีความแบบข้างบนมันจะดูแบบดราม่าขึ้นมา มันจะมีความแบบน่าหลงไหลมีเสน่ห์ ข้างนี้มันจะดูแบบโล้นๆไปหน่อยพอเขียนไปแล้วใช่ปะแปรงหัวตัดเล็กๆแบบนี้นะทุกคน อาจจะเป็นสีเดิมที่เราใช้ทาเป็นอายแชโดว์คือสีนี้นะ จุ่มลงไปเลย ให้มันมีความแบบชัดขึ้น ลุคนี้ไม่มี dolly eye อะไรทั้งสิ้นนะทุกคน แล้วก็ใช้สีน้ำตาลของเขา ฉันรู้สึกว่ามันควรจะต้องเป็นน้ำตาลข้างๆกันตัวนี้นะ จิกลงไปเหมือนเดิม เคาะเหมือนเดิม แล้วก็จิกลงไปบริเวณที่เดิมเมื่อกี้เลย เมื่อกี้เราใช้สีอ่อนทาใต้ตาใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้สีเข้มอันนี้ จิกลงไป เราจะมาทาบริเวณชิดขอบตาบนเนาะ อย่างนี้เลย เราจะไม่ได้กรีดอายไลเนอร์อะไรนะทุกคน เราจะใช้สีเข้มนี่แหละในการ ทำให้ใต้ตาเรามัน เอ้ยไม่ใช่ ทำให้ ขอบตาบนเรามันมีความแบบฟุ้งขึ้นมานิดนึง มันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่จริงๆมันมีอะไรนะ จริงๆแล้วอ่ะ มันแบบ มันทำให้ตาเรามันดูแบบ ฟุ้งๆ ดราม่าดราม่า ระเรื่อระเรื่อ ดูอ่อยๆ ดูนัวๆ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตาสองชั้น ปัดขนตาติดขนตาบนตาล่าง เดี๋ยวกลับมาจ้ะ ขนตาล่างติดยากมากทุกคนค่ะ เราจะใช้แปรงแบบนี้นะทุกคนในการปั้นจมูกของเราค่อยๆ ตรงนี้ ตรงนี้ ให้มันเริ่มแบบ ชิดเข้ามานะทุกคน มันก็เริ่มจะแบบโค้งขึ้นคนขาเห็นปะ กลมมากกลมเหมือนแบบกลมสร้างเวอร์ยังเป็นแปรงหัวใหญ่ขึ้นมาเป็นแปรงที่เอาไว้ใช้สำหรับบรอนซ์หน้าแบบนี้นะ อย่างนี้วอร์มที่หลังมือนิดนึง แล้วก็ปาดไปบริเวณที่เราทำบรอนซ์หน้าไปตั้งแต่ตอนใช้ครีมบรอนซ์เนาะก็คือบริเวณตรงนี้ อย่างนี้เลย คือช่วงนี้ฉันกำลังแบบกลับมาออกกำลังกายใช่ป่ะ แล้วก็ชอบตีเทนนิส เพิ่งมาชอบพักหลังๆที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่ามันวิ่งแบบมันวิ่งได้เยอะมาก แล้ว ฝนตกอะแก ตีไงก่อน ลื่นหัวแตกเด้อ ปัดไปบริเวณที่เราบรอนซ์หน้าไปตั้งแต่ตอนแรกนะทุกคน เราบรอนซ์ไว้ที่ใต้คางใช่ป่ะ เราก็ปัดฝุ่นไปที่ใต้คางเช่นกัน มาใช้แปรงหัวพุ่มเดิมที่เราทำจมูกนะทุกคน เราจะทำข้าง Cupid Bones ตรงนี้ด้วย ตรงกลางด้วย เจอขึ้นมาเลยค่ะ งงมาก ใช้สีส้มจากอันไหนก็ได้ ในการทำให้หน้าเรามันดูมีความส้มขึ้นมาบริเวณแก้มเนาะ ตรงนี้ ขึ้นปะ นิดนึงไหม นิดนึง แล้วก็ ใช้สีพวก highlighter อะไรแบบเนี้ย ในการปัดลงไปเพื่อให้น้องเขาดูมีความแบบ Glow ขึ้น Brow It Slim ตัวนี้เหมือนเดิมที่เอามาเขียนใต้ inner ข้างในตาบนเนาะ ตามความชอบเลยว่าอยากได้เยอะมากน้อยแค่ไหนโดยการจุดจุดจุดลงไป ค่อยๆจุดซ้ำไปเรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวน้องก็จะมาเองทุกคน แล้วเราจะใช้ตัว Brow It ที่เป็น Eyeliner ของเขาตัวนี้เป็น Ultra Fine Eyeliner 0.01 mm สี Brown นะจ๊ะในการจุดลงไปที่หน้า จุดแบบ ใช้แค่ ปลายหัวไม่ต้องแบบ จิ้มหนักมากอะทุกคน ไฮไลท์ที่จมูกเขาอะจึ้งมาก เดี๋ยวเราทาไฮไลท์บริเวณกลาง นี่ตรงสันจมูกของเรานะ นี่สันมันตะโกนว่าสัน อย่างนี้เลย แมนป่ะ เมื่อกี้แมนมาก คำว่าสันเมื่อกี้คือแมนมาก ใช้มือดีกว่าทุกคนไม่สะใจเลย นี่ สันมาก ฉันจะใช้ Maybelline New York สีเบอร์ 35 Cheeky นะ เป็นแบบนี้ บอกตรงว่ารุ่นนี้ไม่ค่อยชอบกลิ่นเท่าไหร่ กลิ่นมันมีความเคมีไปหน่อย หรือคือ มันก็ไม่ได้เคมีขนาดนั้นมั้ง แต่เป็นกลิ่นอะไรอะเหมือนเชอร์รี่หรอ เออ ไม่ชอบอะเอาง่ายๆ แล้วก็เกลี่ยน้องออกไปเยอะๆเลยนะ เยอะๆเลย เกลี่ยออกไปเยอะๆเลย แล้วก็ทาไปเลย เราจะทาน้องเลยขอบปากขึ้นมานิดนึง ให้มันมีความเจิ่ขึ้นมา พอทิ้งน้องเขาไว้แป๊บนึงมันจะมีความเหนียวเหนียวหนึบหนึบมันจะแห้งเนาะ สวยค่ะ ชอบ แต่ว่าปากเขามันจะมีความแบบเงาเงาอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้พู่กันไอตัวที่ทาไฮไลท์เมื่อกี้ มาจุ่ม Sephora เมื่อกี้นี่แหละ แล้วก็ทาข้างบนนี้ ให้มันมีความเงาขึ้น เงาขึ้นนะ ทาตรงปากด้วย ก็จะเงาไปอีก เงาสุดๆ น้อง Rare Beauty มากลบสิวนิดนึงนะ สิวตรงข้างปากเมื่อกี้ที่เรายังไม่ได้กลบอะแก แล้วตอนนี้คือมันแบบมันชัดมาก เช็ดหลังมือทำผมเปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวกลับมาจ้ะ เสร็จแล้วทุกคนนี่ก็คือลุคแบบ final look จริงๆ เกล้าผมแบบนี้แล้วก็ปล่อยปอยข้างเล็กน้อยเนาะแล้วก็หมุนตรงนี้เล็กน้อยให้มีความแบบจะงอยจะงอยอะไรใดๆเนาะคือบราตัวเนี้ยไม่ใช่อันนี้คือเกาะอกเนาะเกาะอกตัวเนี้ยไม่ได้ใส่ใน TikTok นะใน TikTok มันจะเป็นเหมือนบราเอาไว้แบบไปทะเลอะไรอย่างงี้ แต่ว่าหาไม่เจอหาไม่เจอแล้วจริงๆ ไม่รู้ไปไว้ไหนก็จะมีความแบบดราม่ามีดอกไม้มีความสาว เพอมากดูชวนฝันสุดๆ เป็นคลิปที่แต่งหน้าเรียกได้ว่าครึ่งค่อนวันเลยสำหรับฉัน อ่ะ จบแล้วจ้าทุกคนจ้าสำหรับคลิปแต่งหน้าของกล้วยกล้วยในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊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 งด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้าจะเป็นลุคไหนแต่งอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า หลายๆ คนคงสงสัยว่าฉันใส่อะไรท่อนล่าง ก็คือเป็นตัวนี้เลยเป็น JJ อย่างนี้เลยนะทุกคน